ผมสุทัศน์ช่างทองนะครับ วันนี้ก็จะมาทำให้ดูว่าข้อแตกต่างระหว่างงานนะครับ งานลม รมดำนะครับ รมดำแล้วก็ขัดเงาผิวนอกนะครับ ด้านนอกก็จะถูกขัดเงาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ความเป็นมิตินะครับ งานก็จะดูได้อารมณ์คลาสสิกนะครับ ในความหมายของแต่ละท่านนะครับ บางท่านก็ ชอบแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองก็ก็ชอบแบบนี้แหละครับ เพราะว่า ดูนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินที่ขัดเงานะครับ มันก็จะได้ อารมณ์ที่เป็นเนื้อเงินใหม่ๆใสๆไปอย่างนี้ฮะ เวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็จะไม่ไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ เพราะว่ามันจะขาวไปด้วยกันใสไปด้วยกันไปหมดอย่างนี้นะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่า สักพักหนึ่งนะครับ ใส่ไปก็ ธรรมชาติของเนื้อเงินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านไหนก็ตามลูกค้าท่านไหนก็ตามนะครับ ที่ใช้เครื่องประดับนะครับ ที่เป็นเงินนะครับ แนะนำให้นะครับ ควรทำความสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้น้ำยาซันไลต์กับแปรงแข็งๆจุ่มน้ำอุ่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดคราบเหงื่อคราบไคลนะครับ มันจะได้นะครับ งานก็จะได้สะอาดน่าสวมใส่แล้วก็ยืดอายุเครื่อง เครื่องเงินด้วยนะครับ เพราะว่าเหตุเพราะว่าเหงื่อแต่ละท่านเนี่ย เหงื่อแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ บางคน บางท่านเนี่ยเป็นมีฤทธิ์เป็นกรดมากนะครับ กรอบนี่สามารถผุได้เลยนะครับ ขึ้นสนิมแดงเหมือนสนิมเหล็กเลยนะครับ ล้างก็ยากนะครับ ล้างก็ไม่ได้ผุอีกนะครับ อย่างน้อยควรจะอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าการได้แหวนอยู่ในคอเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเนี่ย มันพังได้นะครับพังได้ แม้แต่เนื้อเงินที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ผมเห็นผมทำนี่ก็ทำ เก้าหก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนที่เป็นทองคำก็ไม่ได้ผุนะฮะ เท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผม